สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 493 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามานะครับผมรับชมทางช่องของผมการเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาช่องทางการติดต่อที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผม LINE แอดนะครับผม174 OIPTQ นะครับผมเบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมกติกาของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับผมเพียงแค่ขั้นตอนแรกที่สุดเลยนะครับผมขอให้พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจสนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งแต่ละรายการนะครับผมก็จะมีหมายเลขนะครับผมที่ผมได้ ติดไว้ให้นะครับผมก็จะเรียงตั้งแต่หมายเลขที่1ตรงด้านบนนี้นะครับผมเรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่24ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อนะครับคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์นะครับมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับผม พี่ๆไม่ต้องไม่เสียค่าส่งเลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทาง ส่งถึงพี่ๆนะครับผมทุกบ้านอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเริ่มกันที่หมายเลขที่1กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผมเป็นเหรียญ3องค์แบบนี้นะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ3องค์3เนื้อแบบนี้เลยนะครับผมมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมชุดนี้ผมแบ่งปันให้ในราคา999 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูแต่ละองค์นะครับ ราคานี้นะครับผมจะได้3องค์เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าหากท่านใดยังดูไม่ชัดนะครับผมสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับแต่นี่ผมก็จะพยายามนะครับผมลงกล้องให้ดูกันแบบชัดๆนะครับ นี่นะครับผมวันนี้เป็นหมายเลขที่1นะครับผม ใน EP นี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญปูทิมนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับ3รายการ999 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับอันนี้เป็นลงยานะครับพี่ๆนี่นะครับ หากท่านใดถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม นี่เป็นเหรียญลงยานะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผม ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจนะครับ ทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญปูทิมอิสริโกนะครับผมเหรียญลงยานะครับ ถัดมานะครับผมองค์ที่3ในชุดนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับผม อันนี้ผมได้แบ่งปันมานะครับผมเป็นชุดแบบนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ รูปภาพก็ผมเดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้นะครับผมถ้าหากท่านใดอยากดูนะครับสอบถามมากันได้นะครับผมชุดนี้999 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็นะครับผมจะเป็นนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นสมเด็จนะครับผมที่มาพร้อมสร้อยแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับท่านใดได้ไปแล้วนะครับผมก็สามารถ ใส่ขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับอันจะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมด้านหลังก็จะเป็นสมเด็จโตนะครับผมพรหมรังสีนะครับผมนี่นะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ลงกล้องให้ดูที่ผิวขององค์พระสมเด็จองค์นี้กันนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับเปิดให้ในราคา750 บาทเท่านั้นนะครับผม750 บาทนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม ดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นเลี่ยมปิดด้านหลังไว้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผม750 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่2นะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะครับผมหมายเลข3นะครับรายการนี้นะครับผม550นะครับ สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆเป็นปิดตาเนื้อผงนะครับผมนี่นะครับ550 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม อยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ หากท่านใดดูแล้วสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ จัดส่งให้ตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมถัดมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญเสียนโตนะครับผมรุ่นแรกนะครับปี 2500 นะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมได้มาพร้อมกล่องนะครับก็ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่4นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆหมายเลขที่4นี้นะครับผม ราคานะครับผมเอา500บาทนะครับเป็นเหรียญเนื้อรมดำนะครับ หมายเลขที่4นะครับผมหลวงพ่อทวดเศียรโตนะครับผม เปิดให้ในราคา500บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ500บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ สำหรับรายการหมายเลขที่4นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นนะครับพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทีมนั่นเองนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่5นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับผม สำหรับรายการที่5องค์นี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับนี่นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคา700บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายหมายเลขที่5นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700บาทนะครับผม นี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผม หากดูแล้วนะครับผมชอบใจนะครับผมหรือว่ายังไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆสามารถสอบถามขอดูกันก่อนได้นะครับผมยินดีคุยกับพี่ๆทุกท่านนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700บาทนะครับผม700บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมไม่มีค่าส่งเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่6นะครับพี่ๆอันนี้เป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม องค์นี้นะครับเอา750บาทนะครับผมสำหรับปิดตาจัมโบ้2นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่6นะครับพี่ๆนี่นะครับผม750บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเนื้อ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับผมเนื้อปริ้นๆแบบนี้เลยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนี่นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผม750บาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข7นะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับ เนื้อเกสรนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคา500บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับพี่ๆปิดตานะครับตุ๊กตาใหญ่นะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ รายการนี้นะครับผม500บาทเท่านั้นเลยนะครับผม500บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมสำหรับ ปิดตาหมายเลขนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นหมายเลขที่8นะครับผมรายการนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมก็นะครับผมนี่นะครับ ปิดเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆเนื้อว่านนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่8นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดนะครับผมให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นเนื้อว่านนะครับ เอา400บาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่8นี้นะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับผมลองดูเนื้อหามวลสารกันดูได้เลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม400บาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับพี่ๆ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่9นะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญพญาพาลีนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม รายการนี้นะครับผมหรือว่าเนื้อทองฝาบาทนั่นเองนะครับผมเหรียญพญาพาลีนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา450บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ450บาทนะครับผม สำหรับเหรียญพญาพาลีหมายเลขที่9นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้ด้วยนะครับผม เป็นเหรียญพญาพาลีนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่9นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญพญาพาลีหลวงปู่มหาศิลานะครับผมนี่นะครับพร้อมกล่องสีแดงแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่10แล้วนะครับพี่รายการนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ปี05นะครับผมเป็นตัวทอนะครับหลังหนังสือนะครับพี่รายการหมายเลข10นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดพิมพ์ตัวทอนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผมที่ผิวองค์พระกันนะครับ นี่นะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมองค์นี้นะครับ เนื้อหามวลสารนะครับผมนี่นะครับผิวนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผม500 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับเป็นพ่อทวดนะครับ พิมพ์ตัวทอหลังหนังสือนะครับ หมายเลขที่10นะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข11แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ จะเป็นนะครับเจ้าสัวนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับผมองค์นี้500 บาทนะครับผมสำหรับเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ นี่นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ เจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญนะครับ นี่นะครับผมคราบความเก่าความเดิมนะครับผมดูพี่ผิวกันได้นะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับผมเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับผม จังหวัดนครปฐมนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข12แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมองค์นี้500บาทนะครับผมสำหรับสมเด็จหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่12นะครับผม500บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสมเด็จนะครับ หมายเลขนี้นะครับผม500บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จหมายเลขนี้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับผมดูแล้วสนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่ๆฝากไว้กันด้วยนะครับผมเบอร์โทร090นะครับ325 1096นะครับผม LINE แอดก็174 OIPTQ นะครับผมมีแอดตรงด้านหน้าด้วยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระผงของขวัญนะครับพี่ๆอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเป็นเลี่ยมกรอบไมคอนนะครับผมแล้วก็เป็นเลี่ยมแบบนี้นะครับผมเป็น สวยๆแบบนี้เลยนะครับจะมีรุ่น1นะครับผมองค์นี้นะครับแล้วก็รุ่น3นะครับคู่นี้นะครับผมเปิดให้คู่กันคู่นี้ผมเอา950นะครับพี่ๆนี่นะครับถ้าหากท่านใดสนใจรายการใดรายการหนึ่งก็พูดคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผม นี่เป็นรุ่นแรกนะครับผมพระผงของขวัญนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมนี่เป็นรุ่น3นะครับผมจะองค์ใหญ่กว่านิดนึงนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผม เปิดให้ในราคา950บาทนะครับผมราคานี้ได้2องค์เลยนะครับพี่ๆหากท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามมากันได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นน้ำเต้านะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับอันนี้เป็นน้ำเต้าเล็กนะครับพี่ๆอันนี้ผมให้ในราคา450นะครับผมสำหรับ น้ำเต้าเล็กนะครับ มีรอยจานแบบนี้เลยนะครับพี่ๆแล้วก็มีเป็นผ้าจีวรนะครับผมมัดอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นรอยจานแบบนี้เลยนะครับผมสภาพสวยๆนะครับผมเดิมๆนะครับ น้ำเต้านะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับผม450นะครับถัดมานะครับผมเป็นพระกรุนะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระกรุที่ไหนนะครับผมอันนี้ผมให้ในราคา400บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่15นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับ จะอยู่ในเลี่ยมขดลวดแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ400บาทเท่านั้นเลยนะครับผม400บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับผม ลองดูกันได้นะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม เป็นพระกรุนะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้น่าจะเป็นเนื้อชินนะครับพี่ๆนี่นะครับ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่16นะครับผม นี่นะครับผมหมายเลขที่16นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆนี่นะครับพระผงสุพรรณรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเอา500 บาทนะครับผมสำหรับพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับแสงไฟอาจจะสะท้อนอย่างไรนะครับผมต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ500 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรี เท่านั้นเลยนะครับผมเป็นพระผงสุพรรณนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม500 บาทนะครับถัดมานะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆหมายเลข17นะครับองค์นี้ก็500 บาทนะครับผมเป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับผม ดูผิวกันได้นะครับผมเป็นหล่อโบราณนะครับ พ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ๆ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หากท่านใดถูกใจนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับผม500 บาทนะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆอันนี้นะครับผมน่าจะเป็นรุ่น2นะครับผมนะครับรายการนี้ผมเปิดให้ในราคานะครับผม300 บาทนะครับผมสำหรับ ปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่ๆ300 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ดูนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่18นะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อไข่นะครับวัดบพิตรพิมุขนะครับผม ปี2475นะครับถึงปี2515นะครับอันนี้เป็นรุ่น2นะครับ300 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพระคำข้าวนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับพี่ๆอันนี้ผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม550นะครับผมสำหรับพระคำข้าวนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ550 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สำหรับรายการที่19นะครับผม550 บาทนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมพระคำหมากคำข้าวนะครับอันนี้เป็นพระคำข้าวนะครับพี่ๆ หรือว่าพระหางหมากหางข้าวนั่นเองนะครับผม550 บาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่20นะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับ600 บาทนะครับผมสำหรับปิดตาปู่โต๊ะนะครับ เป็นปลดหนี้นะครับผม600 บาทนะครับผม ฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูผิวกันดูได้นะครับผม หมายเลขนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะนะครับ สำหรับนะครับผมพระปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับพิมพ์ปลดหนี้นะครับผม ดูนิ้วมือกันได้นะครับผมใบหูอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับซ้ายขวานะครับ600 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่21นะครับรายการนี้จะเป็นพระกรุนะครับผมวันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่ๆรายการนี้ผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูลไว้ให้นะครับ แต่ผมชอบมาแล้วนะครับผมได้ติดมาด้วยนะครับผมก็เห็นเนื้อเก่าดีนะครับผมก็เลยนำออกมาแบ่งปันให้นะครับพี่ๆนะครับสำหรับ FC นะครับผมทางช่อง YouTube ทุกๆท่านนะครับผม นี่นะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ๆสภาพเก่าแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมจับขอบนะครับ รายการนี้400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่22แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆเดี๋ยวสักครู่นะครับผมขออนุญาตจัดหมายเลขนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหลวงปู่ศุขนะครับหมายเลขที่22นะครับผมขออนุญาตนะครับ เป็นปี2521นะครับพี่ๆรายการนี้450 บาทนะครับผม450 บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผม พระครูวิมลคุณากรนะครับ หรือว่าหลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมจังหวัดชัยนาทนะครับผม450 บาทนะครับเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ศุขถือไม้เท้านะครับผม นี่นะครับผมผิวสวยงาม แบบนี้เลยนะครับผมเป็นที่ระลึกนะครับผมในงานสร้างนะครับ ศาลหลักเมืองนะครับปี2521นะครับผม นี่นะครับ450นะครับผมถัดมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อนะครับผมเหรียญเก่านะครับนี่นะครับเป็นหลวงปู่ศุขถือไม้เท้าเหมือนกันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับ หมายเลขที่23นะครับผม400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการรองสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับ เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับพี่ๆ400 บาทนะครับหากสนใจคู่กันเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับผมถัดมานะครับหมายเลขที่24นะครับผมรายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับ เป็นพระมเหสวนนะครับผมรายการนี้นะครับ450 บาทนะครับผมสำหรับพระมเหสวนรายการหมายเลขที่24นะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมองค์นี้ผิวถือว่าสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆถือว่าไม่ได้ สึกมากนะครับผมนี่นะครับใบหน้าคมชัดเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระมเหสวนหมายเลขที่24นี้นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผม LINE แอดนะครับ174นะครับผม OIPTQ นะครับ เบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมที่ผมได้แจ้งไปตอนต้นคลิปเลยนะครับผมเพียงแค่นะครับดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจนะครับแล้วก็จดเป็นหมายเลของค์พระที่ถูกใจนะครับผมแล้วก็พิมพ์มาในไลน์หรือว่าโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมและผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับแล้วก็จะจัดส่งนะครับผมให้เลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับผมหากได้รับองค์พระที่ไม่ตรงอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวผมแก้ไขให้อย่างแน่นอนนะครับผมเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ